สวัสดีค่ะอาจารย์คฑาชินบัญชร
สวัสดีครับน้องหญิงสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับมากลับมาพบกันอีกแล้วครอบครัวคุยข่าว 10 โมงของเราป้ลื้มปิ่มมากๆเห็นไหมเสื้อหลวมไปเลยเสื้อหลวมไปเลยหน้าวีเชคไปเลยนะ
ใช่แล ว อืม มั่นใจขึ้นเป็นกองใช่ไหมอาจารย์
มั่นใจขึ้น <laughs> ก็หลายแบบกีฬาด้วย แอบลมระวินนิดนึงเธอมา
อืม อ่า
และที่สำคัญความจำดีเยี่ยมจาก MD Mate
โอ้โห
โอ้โหปลื้มเลยช่วงนี้สวดมนต์นี่ยอดเยี่ยมมากเลย
นี่ อ่าฮะ
และอาจารย์ประมาณบอกว่าไหมกินแล้วน่ารักความจำดี
อืม
เพราะฉะนั้นไม่ใช่
เมมดีจำดีเอ็มดีเมดนี
ไม่ใช่แค่ความจำดีอย่างเดียวน่ารักด้วยโอ้โหอาจารย์ปลื้มเลยต้องรีบทาน
่ อ่า เพราะผิวมันจะใสขึ้นด้วยอาจารย์อืม
ถูกต้องนะเอาละเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าโอ้ก่อนอื่นหลายๆท่านมาถามกันว่า
ค่ะ อือหือ
สำหรับทริปที่เราจะไปกราบขอพรไหว้พระนะฮะตามรอยพระสังฆราช
ค่ะ
หมื่นโลกธาตุอำนวยพรกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานชลบุรีพัทยานะครับก็ติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทรศัพท์
อือหือ
086 3100 313 วันที่ 8 วันที่ 9 สิงหาคมนี้นะครับเราก็พาคุณแม่พาคุณพ่อพาครอบครัวเราไปกราบสักการะแล้วก็ที่สำคัญได้ไป
อืม ค่ะ
รับประทานอาหารดีๆนี่ดีไหม
อืมใช่
Sense of Sea ริมทะเลเลยแล้วก็ได้ไปกราบพระบรมสารีริกธาตุนะครับที่วัดญาณสังวรารามไปวิหารเซียนนะครับแล้วก็ได้ไปยกระดับจิตเพิ่มพลังใจด้วยกันสวดบารมี30
อ่า อือหือ อือหือ อือหือ
ทัศด้วยกัน
อืม
พาคุณแม่ไปเที่ยวพาคุณลูกไปเที่ยวพาครอบครัวไปด้วยกัน
อ่า อิ่มท้องอิ่มบุญด้วยอืม
เที่ยววิถีไทย เที่ยววิถีพุทธสุขใจอิ่มบุญ
อืมนะคะลองดู
นะครับ เราไปวันจันทร์กันเลยสำหรับคุณที่เกิดวันจันทร์ได้10ถ้วย 4ดาบ3เหรียญ3เหรียญนี่แปลว่าการงานประจำเด่นมากมีเกณฑ์การขยับขยายดีแต่ต้องระมัดระวังเรื่องการลงทุนการลงทุนอาจจะต้องระวังเล็กๆนะการลงทุนมีเรื่องของการเสี่ยงก็ต้องดูแลกันนิดหนึ่งแต่10ถ้วยในเรื่องความรักมีความสุขมากๆนะ
ค่ะ อือหือ ค่ะ ความเสี่ยงแหละ โอ้ยแค่นี้ก็ชุ่มชื่นหัวใจละ
เรียกว่าจะขยับขยายเรื่องของการแต่งงานขยายครอบครัวจะมีบุตรขยายครอบครัวจะซื้อบ้านจะไปขอจะไปสู่ขอจะตั้งขันมาจะคุยกับพ่อแม่ของว่าที่
ค่ะ อือหือ อืม
ของสามีหรือของภรรยาได้หมดเลยมีความสุขมากนะฮะระวังเล็กๆเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพกล้ามเนื้อกระดูกข้างซ้ายคุณที่เกิดวันจันทร์ได้มีโอกาสสวดอิระชาคตะระสาทั้งหมด15จบแล้วก็สวดพระคาถาอภยปริตหรือยันทุนนิมิตตังนะฮะเป็นการแผ่เมตตาแล้วก็ที่สำคัญคือให้อภัย
อ่า อ่าอือหือ ค่ะ อือหือ อืม อือหือ
ความสำคัญนี่คือให้อภัยนะ จะรักกันโกรธกันเล็กน้อยก็ต้องให้อภัยกันก็กลับมารักกันเหมือนเดิมพอไม่ให้อภัยนี่โอ้โหเรื่องใหญ่เลย
ค่ะ อืม ใช่
เนี่ยอันนี้สำคัญมากนี่คือคุณที่เกิดวันจันทร์บริจาคเกี่ยวข้องกับเรื่องของค่าไฟเติมน้ำมันตะเกียงถวายหลอดไฟเทียนไขให้วัดเพิ่มแสงสว่างให้ชีวิตนะฮะไปวันอังคารกันคุณที่เกิดวันอังคารได้อิทธิพลของไพ่ที่สวยงามมากๆเลยนะครับก็คือไพ่3
สำคัญค่ะ
6 เหรียญและก็ The Chariot และเจ้าชายถ้วย3ใบนี้สวยงามมากเพราะอะไรเพราะว่า6เหรียญแปลว่าการเงินมีสภาพคล่อง
อืม อืม
เข้ามือซ้ายจ่ายออกมือขวา
<laughs> คล่องไงเข้าซ้ายก็คล่อง
<laughs>
ออกขวาก็คล่อง
แต่ก็ถือว่าดีคือแบบว่ามีเงินใช้อาจจะไม่เหลือเก็บแต่จริงๆแล้วถ้ามีโอกาสก็อยากให้ออมไว้บ้างนะก็
อ่า ค่ะ อือหือ ใช่แบ่งแบ่ง
เงินฝาก9มงคล
อืม จัดไป
<laughs> จากไทยพาณิชย์หรือว่าจะ
อืมเพื่ออนาคตเพื่ออนาคต
กรมธรรม์เมืองไทยประกันชีวิตอะไรก็ได้ทั้งนั้น
อืม ค่ะ
สบายๆคือว่าเราเฉลี่ยความเสี่ยงไปอย่างของธนาคารออมสินอาจารย์ก็ฝาก
อืม
นะฮะก็ถ้าฝาก 500,000 นี่ก็เท่ากับอย่างน้อยเราจะถูกเลขท้าย2ตัวแทบจะทุกงวดเลย
อื
ของสลากออมสิน
ม
ก็ถือว่าเป็นดอกเบี้ยขำๆสนุกสนุกไปนะฮะนี่คือวันอังคารนะครับ6เหรียญมีสภาพคล่องการเงินแต่ไม่ค่อยมีเงินเหลือเก็บได้
ค่ะ
The Chariot งานด้านต่างประเทศการติดต่อสื่อสารดีจะพบเจอเพื่อนหรือคนรักเก่านี่แต่ถ้ามีคนรักใหม่อยู่แล้วนี่ต้องทำเป็นมองไม่เห็นเลยนะ
ค่ะ เออพอก่อน
เดินผ่านกันนี่ต้องทำเป็นมองไม่เห็นนะ
เออทักได้แต่อย่าคิดมาก
ทักได้
เออ
<laughs> แล้วก็อย่าเผลอแลกไลน์แลกเบอร์กันนะหรือบางคนกดไลค์แบบนี้
อืม อืม
แต่กดผิดเป็นรูปตารูปหัวใจโอ้โหเป็นเรื่องนะ
อ่า เป็นไงเรื่องเกิดแล้วไง
คือ กดไลค์ให้ได้อย่างนี้ได้แต่พอไปกดเป็นตารูปหัวใจนี่เสร็จเลยเพราะฉะนั้นต้องดูแลกันนิดหนึ่ง6เหรียญกับ
อืม ค่ะ อืม
The Chariot งานด้านต่างประเทศการติดต่อสื่อสารเด่นเป็นพิเศษคุณที่เกิดวันอังคารสัปดาห์นี้มีโอกาสได้รถใหม่
อืม
นี่นะ
นี้ดีอ่า
ถ้ามีโอกาสสวดพระคาถาสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติมะอาอุการเดินทางการทำงานด้านต่างประเทศราบรื่นรุ่งเรืองเรียบร้อยดีนะครับแล้วก็อย่าลืมสวดติหังจะโตโรทีดังทั้งหมด8จบด้วยเราไปวันพุธกันครับคุณที่เกิดวันพุธได้ไพ่จักรพรรดิไพ่5คทาแล้วก็ไพ่จอมปีศาจต้องระวังนิดหนึ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องของอะไรครับเกี่ยวข้องกับเรื่องของภูมิแพ้ระบบทางเดินหายใจปอดหลอดลมแล้วก็โรคติดต่อตางๆ
วันพุธค่ะ อื่ ม
อันนี้ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะโรคซับจางนี่ติดต่อไหม
เออไม่นะอย่าเลย
แต่จะไม่อย่าเลยนะมัน
เอออย่าเลย
จะมีผลกับคนใกล้ตัวไหม
ใช่มีสิ <laughs> มีสิ
มีบ้างนะ ต้องมีบ้างนะต้องระวังนิดหนึ่งแต่โรคซับจางนี่ไม่เกี่ยวแต่ก็มีผลกับคนใกล้ตัวเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังเล็กๆคุณที่เกิดวันพุธโรคซับจางไม่มีเพราะว่ามีการเงินเข้าตลอดแถมผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือส่งเสริมนะฮะแต่ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์ขึ้นลง
อืมเออ อ่าใช่ ค่ะ อือฮึ
และเกี่ยวกับสุขภาพเกี่ยวกับภูมิแพ้ระบบทางเดินหายใจปอดหลอดลมข้าราชการทหารตำรวจเด่นเป็นที่สุด
อือฮึ
มีเกณฑ์เลื่อนตำแหน่งมีผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนบริวารให้การส่งเสริมดีถ้ามีโอกาสสวดบารมี30ทัศคุณที่เกิดวันพุธกลางวันสวดพระคาถาปิสัมละโลปุสัตพุทธทั้งหมด17จบวันพุธกลางคืนคะพุทธปันทูธรรมวะคะทั้งหมด
ค่ะ
12 จบนะครับก็เป็นการยกระดับจิตเพิ่มพลังใจให้พลังชีวิตกับเราและถ้ามีโอกาสอย่างอาจารย์นี่ไปที่นครพนม
ค่ะ อือหือ
ไปกราบขอพรใครกราบขอพรที่พระธาตุมหาชัยอำเภอปลาปาก
อืมนครพนม
นะจังหวัดนครพนมไกลหน่อยหลวงปู่คำพันธ์โคสาปัญโยแล้วก็ไปเช่าพญานาคเกี้ยวมาด้วยเพราะช่วงนี้เขาเรียกว่าพระเสาร์เล็งรักและก็พระเสาร์กำลังจะย้ายนะเพราะฉะนั้นถ้ามีโอกาสนะครับการที่บูชา
อืม อือหือ
พระประจำวันเสาร์หรือว่าพญานาคหรือพระปางนาคปรกก็ใช้ได้เหมือนกันอย่างเช่นหลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์ของหลวงปู่สอพันธุโลนะครับ
อือหือ อืม อืม ค่ะ
ต่อไปเราไปวันพฤหัสบดีกันวันพฤหัสบดีได้ไป5ดาบ
วันพฤหัสบดีค่ะ
The Chariot แล้วก็ราชินีดาบ
อืม
วันพฤหัสบดีก็ต้องเดินทางเหมือนกันแต่อันนี้เกี่ยวข้องกับการธุรกิจนำเข้าธุรกิจส่งออกเด่นเหล็กโลหะรถยนต์นำเข้าส่งออกธุรกิจเสื้อผ้าเด่นมากต้องระมัดระวังเล็กๆเกี่ยวกับกล้ามเนื้อกระดูกหรือเกี่ยวข้องกับเรื่องของเอกสารสัญญาคดีความ
อืม ค่ะ
ระวังนิดเดียวไม่ต้องเยอะเพราะว่าใช้วิธีการโทรศัพท์เข้ามาถามเจ้าของ MD Mate เขาเลยอาจารย์ประมาณ
อืม ประมาณ
นะฮะเราก็สามารถโทรศัพท์เข้ามาถามถ่ายได้เรื่องเกี่ยวกับกฎหมาย
มีเรื่องอะไรโทรหาอาจารย์เลย <laughs> ว่าอย่างนั้นดีกว่า
ยกเว้นยืมเงินอาจารย์ประมาณบอก
อ่า
<laughs> โทรได้ทุกเรื่องยกเว้นยืมเงินได้ไพ่ราชินีดาบนะครอบครัวมีความสุขมากแล้วก็ผู้หญิงผิวขาวเจ้าเนื้อผู้หญิงผิวสองสีรูปร่างสันทัดนำโชคที่ดีมาให้ถ้ามีโอกาสอยากให้คุณที่เกิดวันพฤหัสบดีในช่วงปลายปลายสัปดาห์มีลาภลอยฟลุกๆเกิดขึ้นด้วยนะฮะก็อยากให้คุณที่เกิดวันพฤหัสบดีได้สวดพระคาถาพระสัมสามวิสะเทพะทั้งหมด19จบแล้วก็กราบขอพรที่วัดพระธาตุประสิทธิ์อำเภอนาว่าจังหวัดนครพนม
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ผ้าไหมสวยงามมากและถือว่าเป็นศิลปาชีพแรกเลยของอีสานนะครับเราไปวันศุกร์กันครับคุณที่เกิดวันศุกร์ได้อิทธิพลของไพ่ที่สำคัญคือไพ่10ถ้วยหมายถึงความรัก
อืม ค่ะ อืม
ความสุขความอบอุ่นใจใครที่ยังไม่มีแฟนใครที่โสดโดดเดี่ยวเปล่าเปลี่ยวแห้งเหี่ยวหัวใจสัปดาห์นี้จะเจอความรักที่ดีเกิดขึ้นนะครับและจะเจอจากใครรู้ไหมเจอจากเพื่อนร่วมงานเจอจากการติดต่อประสานงานเจอจากเพื่อนเรียนด้วยกันคือจากคนใกล้ตัวนะได้ไพ่2คทาการลงทุนร่วมหุ้นร่วมทุนเด่นเป็นพิเศษโดยเฉพาะเกี่ยวกับจิวเวลรี่เกี่ยวข้องกับเครื่องประดับเกี่ยวกับธุรกิจเกี่ยวกับความงามต่างๆจะช่วงนี้จะมีการขยับขยายแล้วมีเกณฑ์การเริ่มต้นที่ดีมากๆนะครับไพ่6ดาบแปลว่าจะมีเรื่องให้ต้องตัดสินใจ
อืม ใกล้ตัวอืม อืม อืม ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องของงานและเกี่ยวข้องกับเรื่องของครอบครัวด้วยคุณที่เกิดวันศุกร์ตัดสินใจให้ดีช่วงนี้มีเฮงแน่นอนถ้ามีโอกาสสวดวาโทโนอะมะมะวาทั้งหมด21จบเลข6เลข0เลข1และเลข2เป็นเลขมงคลสวมใส่เสื้อผ้าสีขาวสีครีมสีทองเป็นสีสิริมงคลด้วยแล้วก็พระธาตุท่าอุเทนเป็นพระธาตุประจำวันศุกร์สับปะรดท่าอุเทน
อืม อืม อร่อยมากอ่า
อร่อยอร่อย <laughs> ไปวันเสาร์กันนะครับคุณที่เกิดวันเสาร์ได้ไหมราชินีถ้วยไม่อ้วนเอาเท่าไหร่คุณที่เกิดวันเสาร์ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของน้ำหนักตัวรวมไปถึงเรื่องของอุบัติเหตุเพราะฉะนั้นดูแลเรื่องของสุขภาพแล้วก็เรื่องของการเดินทางแต่เด่นที่สุดเลยคือวิศวกรสถาปนิก
ไปวันเสาร์ค่ะ อืม ค่ะ
งานก่อสร้างการออกแบบตกแต่งธุรกิจที่เกี่ยวกับวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างฮาร์ดแวร์แล้วก็เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์
อืม ค่ะ
เด่นเป็นพิเศษเจ้าชายเหรียญผู้ชายขาวเหลืองรูปร่างโปร่งและก็ผู้ชายสองสีเจ้าเนื้อนำโชคที่ดีมาให้คุณที่เกิดวันเสาร์จะมีเกณฑ์สัปดาห์นี้ได้รับประทานอาหารอร่อยอร่อยแต่ต้องระวังเรื่องของน้ำหนักตัวนิดหนึ่งของเราสบายอยู่แล้วมีกีรากีราสบายใจ
อืม คิราคิรา พกประจำตัวทุกคนว่างั้น
นี่รายการเราก็พกสบายๆตอนกลางคืนพกนารามาร์ก
อ่า อ่า
ตอนเช้าทาน MD Mate
MD Mate
แล้วก็ตอนเย็นกีรากีล่าแล้ว
อืม
หุ่นดีหน้าสวยกันทุกคน
ทุกอย่างดีหมด <laughs> ยกเว้นหน้าตา
ไม่ต้องขาดเป้
<laughs> ดีอะฮะโอเค
เดี๋ยวต้องถามเป้เป้จะทำผลิตภัณฑ์อะไรออกมาให้เรา
อืม อืม
นะฮะสบายสบายเหลี่ยงเลี้ยงคุณที่เกิดวันเสาร์สวดโสมานกะริถาโททั้งหมด
ค่ะ
10 จบนะฮะก็เป็นการเพิ่มพลังบารมีแล้วก็กราบขอพรองค์พระปางนาคปรกทั่วประเทศไทยนะครับโดยเฉพาะองค์พระหลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์ซึ่งเป็นพระปางนาคปกที่สร้างโดยหลวงปู่สอพันธุโลนะฮะก็ถือว่าได้เป็นช่วงเวลาดีด้วยเรียกน้ำนะครับเพราะหลวงปู่สอเนี่ยจะสร้างหลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์นะครับไว้ที่เขื่อนต่างๆก็เราไปกราบขอพรแล้วก็สวดโสมานกะริถาโทก็ทำให้ร่มรื่นชุ่มชื้นร่มเย็นเป็นสุขเราไปวันอาทิตย์กันครับคุณที่เกิดวันอาทิตย์ได้2คทา6คทาและ1เหรียญนี่1เหรียญแปลว่าลงทุนดีเด่นเป็นที่สุดแล้วก็การงานมีการขยับขยายที่ดี
ค่ะ อืม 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 ยังไงคะ
เกี่ยวกับเพื่อนเหมือนกันแต่อันนี้เป็นการลงทุน
อ่าฮะ
แล้วก็เกี่ยวกับร่วมหุ้นร่วมทุนเด่นมีข่าวดีจากคนรักด้วยต่างหากแต่ต้องระมัดระวังเล็กๆคนที่เกิดวันอาทิตย์เกี่ยวกับบริวาร
อืม
อาจจะทำให้เราสับสนใจหรือว่าไม่สบายได้เพราะฉะนั้นดูแลเรื่องบุตรเรื่องบริวารนิดนึงสำหรับคุณที่เกิดในวันอาทิตย์ช่วงกลางสัปดาห์ไปแล้วนะครับ23 24 25จะต้องดูแลเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนิดนึงแล้วก็เรื่องของสุขภาพของบุตรของบริวารแต่จะมีข่าวดีและเด่นในเรื่องของงานประจำการเลื่อนตำแหน่งการได้งานใหม่การขยับขยายการงานและที่สำคัญของหายจะได้คืน
อืม วิ
หัวใจหายได้คืนไหม
ว จะดีมันยากนะแอบยากนิดหนึ่งนะอาจารย์เออ
แอบยากนิดนึงนะฮะนี่คือคุณที่เกิดวันอาทิตย์ถ้ามีโอกาสสวดพระคาถาอวิสุนุสสานุติทั้งหมด6จบนะครับแล้วก็ถ้ามีโอกาสสวดพระคาถาโมระปริตนะครับซึ่งเป็นคาถาที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเสวยชาติเป็นพญายุงทองโพธิสัตว์แล้วก็สวดมนต์บทนี้ให้มีความสุขปลอดภัยรุ่งเรืองราบรื่นร่ำรวยร่มเย็นเป็นสุขครับสัปดาห์หน้าเราพบกันคิดดีทำดีพูดดีดวงดีแต่ถ้าจะความจำดีต้อง
MD Mate <laughs> ขอบคุณอาจารย์คฑาชินบัญชรค่ะ
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ
พักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาค่ะ